เอาพี่เนกหยับขึ้นมา
พี่เนกหยับออกมา
เร็ว
สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่ทุ่งนา เรากำลังจะมาขนเฟียง ขนเฟียง ว้าย พี่โมะ มาขนเฟียง เรามาขนเฟียง โอ้ แรงงานพม่าของเรา
แม่หนูอยากขึ้นไป
อุ้ย มันไงอ่ะไอ้
เรื่องไม่ขึ้นหนัก เรื่องเรารู้บอก
เรามาขนเฟียงนะ ทุกคนนะ
ก็หนาวมากเลย ขาบ่นี่
ตอนนี้เรากำลังอยู่กลางทุ่งนา กำลังขนเฟียง เพื่อที่จะขึ้นรถไถ ชัดบ่เนาะ รูปภาพนี่เนาะ
แม่อุ้มนะ แม่อุ้มเด็กอุ้ม อยากไป
แรงงาน บักหยอมคือบ่ใส่เสื้อ ก็คายซะแล้ว
มันบ่เห็น
นั่งไปนั่งน้ำ บอกไว้ลูก
ไปแล้วรอบแรก รอบที่หนึ่ง